เลนวาย โอ้ประตูทางเข้าสวนสัตว์อุบล
กลางคืนมันเปิดไฟได้เห็นชัดเลยนะ แต่บางทีก็ไม่เปิด
ยีราฟไม่โดน
นี่ก็ถึงปากทางเข้าสวนสัตว์อุบลราชธานีแล้วนะครับ
ยีราฟไม่โดนนะจ๊ะ มันยังไม่โดนอยู่ มันยังไม่โดนอยู่
อ้าว
มันยังไม่โดนอยู่
จ่ายไม่ได้มันแข็ง
ก่อนจะเข้าสวนสัตว์นะครับเราก็ต้องจ่าย ค่าผ่านประตูก่อนนะครับมีค่าจอดรถ50 บาทนะครับผู้ใหญ่100 บาทนะครับเด็กนะครับนักศึกษาเนี่ย50 บาทนะครับเด็กเล็กเลยเนี่ยจะ20 บาทนะครับถ้าเป็นข้าราชการจะมีส่วนลดให้เหลือ50 บาทนะครับผมเวลาเปิดเนี่ยอยู่ที่8โมงเช้าถึง
จ่ายเดี๋ยวให้น้าจ่ายก็ได้
18 นาฬิกานะครับผม ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้วันเสาร์คนก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับด้านใน
มันต้องเป็นที่ทำไม
ว่ายน้ำหาปลากิน
ปลาหายไปไหน ปลาหายไปไหน ปลาหายไปไหน
เขายังไม่เอาให้มันกินครับผม
เอาออกมาหรือยัง
ยังเลย นี่ก็คือนกเพนกวินนะครับผมนี่อยู่ในตู้กระจกนะฮะ
ไม่ดู
หลายตัวเลยมันก็ว่ายน้ำอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่
พี่บ้าดูอะไร บ้าบ้าบ้าดู
ดูนกเพนกวินครับนกเพนกวินกำลังว่ายน้ำนี่มันว่ายมาหาเป้อแล้วเดียเนี่ย โอ้ หวัดดี
แม่พี่บ้าทำอะไร
ตบมือ มาแล้วน่ะมาแล้วมาแล้วนี่ตัวนี้ สวัสดี
เอาลงมาหรือยัง วิ่ง
ไป
เดินไปหานะครับพี่อาบเดี๋ยวพี่อาบให้ป้อนอาหารน้องเก๊กฮวยของเรานะครับอ่ะไปเลยครับเอาอาหารใส่มือนะครับ รู้นะครับแล้วก็ให้เขากินนะครับเสร็จแล้วครับก็มีลูกดูหัวนะครับลูกดูหัวลูกดูขนนะครับลูกดูหัวเสร็จแล้วครับเราก็มาจับมานับดูนิ้วตัวเองนะครับว่าอยู่ครบหรือเปล่าถ้าอยู่ครบ
โออินมานี่แล้ว
เราไม่ต้องมาครับทุกท่านจะได้ถ่ายรูปอย่างแน่นอนเลยนะครับ
บ้าหลุมจีนวะ
เก่งจังเลย
ที่ผมจะมอบรางวัลให้แล้วนะครับในการแข่งขันนก
เก่งจังเลย
สรุปแล้วครับน้องแพรวเป็นผู้ชนะครับฝั่งขวามือผมทั้งหมดนี้
เก่งมากลูก
อะไรไม่
จะได้สิทธิพิเศษในการอุ้มน้องกระต่ายอ่ะเดี๋ยวขออาสาสมัครก็แล้วกันเนาะใครอยากจับน้องกระต่ายบ้างยกมือขึ้นมีบัตร
อยากจับไหมยกมือขึ้น
ยกมือให้จับนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกระต่ายเลยครับ
ไหนน้องกระต่ายอยู่ไหน
กระต่ายอยู่ไหนเอ่ยกระต่ายมานะครับมีตะกร้าสีชมพูยกมือไว้ลูกยกมือ
กระต่ายอยู่ไหน โออินกล้าจับไหม
ใครจับยกมือครับ
กล้าจับไหม
น้องกระต่ายของเรา
กล้าไหมลงไปจับไหม
ตัวนี้ครับ
ลงไปจับดูไหมพี่อาเปอร์ไม่กลัวเลยนะ
สามขาข้างบนครับน้องกระต่ายก็คือแทมแทมแท งู corn snake ชื่อว่าน้องกระต่ายนั่นเองครับตรงนี้ครับพี่โยนมาเลยพี่ขึ้นมานิดนึงโยนมาเลยครับโยนมาตรงนี้นะครับพร้อมยัง1
ว้ายงู งู
2 3ล้อเล่นครับล้อเล่น ล้อเล่นครับนี่คืองู corn snake ครับเป็นงูที่ไม่มีพิษสามารถจับได้ของได้ของคอได้ถ่ายรูปได้นั่นเองครับถ้าเจองูที่ไหนห้ามจับเด็ดขาดเลยครับเจอในสวนสัตว์ก็ห้ามจับแต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาอยู่ด้วยสามารถจับได้นั่นเองครับสำหรับวันนี้โชว์การแสดงความ น้องๆอย่าจับนะครับ
เบอร์ดูนะดูนะมันจะมาแล้วชูแขนเหยียดไปทางนี้ มาแล้วเปิ้ลมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
คุณแม่ช่วยน้องจับแขนด้วยนะครับจับแขนน้องด้วยนะครับ น้องจะกลัวนะครับถ้ายิ่งเอาแขนลงเขาก็จะขึ้นมาเกาะไหล่ของเรานะครับน้องก็จะกลัวเจ็บ
เอ๊ยิ้มเลยยิ้มเลย เอ้ ย ไป เอ้เหลืออัปเปอร์อัปเปอร์ชูอัปเปอร์ชู
ใจเย็นนะครับใจเย็นทีละคนทีละคน มาแพรวมา
อัปเปอร์ชูไว้นะ มายังมายังว้ายยังไม่มาว้ายรอแป๊บนึง
ให้เรา
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงเปอร์ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา อุ้ยชูว้ายชูไหมชูไหม ชูสูงสูง
น้อง
ชูสูงสูง
นี่กางแขนไว้ลูกนะรู้สึกว่าจะกลัวนะครับคุณพ่อช่วยจับแขนให้น้องด้วยนะครับเพราะเวลาเกาะที่น้องก็จะกลัวทันทีเพราะรู้แล้ว
มาแล้วว้ายโอ้ย
อย่าจับลูกอย่าไปจับตัวเขานะครับเดี๋ยวเขาจะตกใจเดี๋ยวรีบขึ้นต้นไม้เราจะไม่ถ่ายรูป
เปิ้ลอย่าไปจับเขาอย่าไปจับอย่าไปจับแล้วเขาจะจิกอยู่เฉยอยู่เฉย ยิ้มยิ้มยิ้มมองกล้องยิ้มมองกล้องฟ้าด้ว
เราสงสัยจะเป็นผู้โชคดี
ย อย่าไปจับนะเปิ้ลอย่าไปจับอ่ะเปิ้ลอย่าไปจับเขา
อันสุดท้ายนะดูแล้ว
ไป ไป
ผู้โชคดีอันสุดท้ายของเราในวัน้นี้นะครับ
เย โอเคไหมอ่ะยิ้มยิ้มตบมือตัวเองด้วยเย้
ชึบ มาแล้ว
เฮ้ยอัปเปอร์ระวังนะ
แต่ว่าจับเบาๆลูกนะจับเบาๆ
จับเบาๆนะ
จับเบาๆนะครับอย่าไปรังแกเขาอย่าตีเขานะลูกนะ
ครับใจเย็นๆเปอร์ โอ้นี่ก็ไม่กลัวเหมือนกัน
งูทำไร
งูรัดคอ
โคอะไร งูรัดโคอะไร เอ๊ะ เอางูรัดโคอะไร
ไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัวเลย นี่ก็ไม่กลัว จับเบาๆนะ
จับเบาๆนะ อย่าตีเขานะอย่าตีเขานะ อย่าหันหน้าหากล้อง เบาๆ
อัปเปอร์ยิ้มแฉ่งเลย โดนงูรัดไงล่ะลูก งูอะไรอ่ะลูกงูอะไรอ่ะ
Corn snake
เย้
มองขึ้นไป
เออเปอร์ถอยก่อนถอยก่อนโออินกล้าจับไหมลูก อินกล้าไหมกล้าอ่ะลองดูลองดู
อยากจะลองแต่กลัว
ให้น้องหน่อยให้น้องจับก่อน
ไปเจอที่บ้านอย่าจับนะลูกนะห้ามจับนะ ไปเจอที่บ้านนี่วิ่งหนีอย่างเดียว มาบอกแม่ห้ามจับ งู corn snake อันนี้งูมาจากอเมริกา งูป่าข้าวโพดนะข้าวโพด
เย้ขอบคุณครับ
โอเคแล้วโอ้โหน้องหยิบนี่แย่งเลยทีเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ตัวที่อยู่ในน้ำก่อนแล้วกันเอาไปลงมารอแล้วเหรอลูกโอ้โห
อ้ำ อ้ำ
ผู้เฒ่าของเรานะครับผมมารอแล้วนะครับไปโลนี่คือเขากำลังผลัดขนอยู่นั่นเองนะครับที่เห็นขนร่วงนะครับพวกนี้เขาจะผลัดขนปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะครับตอนนี้กำลังผลัดขนอยู่นั่นเองเป็นตัวเล็กนั่นเองนะครับเมื่อกี้ป้อนตัวไหนไปแล้วซียังไม่ได้นะลูกเนาะซีตัวเล็กของเราโอ้ซีไหวไหมลูกอ่ะลงน้ำก่อนแล้วไปให้น้องก่อนโอ้โหโดนแย่งซะแล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมาเอาก่อนแล้วกันลูกโอเคนะครับเหลือ3ตัวของเรานะครับน้องไข่ต้มอยู่ไหนเอ่ยไข่ต้มจ้าหนูยังไม่ได้กินนะลูกนะไข่ต้มเอาปลาก่อนโอ้ไม่ทันแล้วนะครับไข่ต้มไปแล้วนะครับไข่ต้มได้ไหมวันนี้ได้แล้วนะครับผมสำหรับน้องไข่ต้มของเรานะครับ
เฮ้ยโทษครับ แม่ขยับมา
วันนี้เหลือน้องหอยหอยจ๊ะเอาไหมลูกหอยเอ้ยไปก่อนเลยลูกเรียบร้อยนะครับผมสำหรับน้องหอยของเรานะครับค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมเวลาป้อนนะครับเพราะเขาจะแย่งกันนั่นเองนะครับเราต้องระวังมือเราด้วยนะครับผมเพราะเวลาเราคาบข้อมือเรานี่คือเป็นแผลแน่นอนนะครับเพราะปากของเขานี่จะคมเหมือนใบมีดเลยทีเดียวนะครับถ้าเรากระชากออกไม่ทันนี่คือเป็นแผลอย่างแน่นอนนะครับ ซี โอเคน้องซีไปแล้วนะครับ แย่งกันซะแล้วนะครับ